สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาหมกปลานิลใส่ดอกแคป่าสู่เบิ่งนะจ้า ก่อนจะไปเบิ่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ อันนี้ก็คือเนื้อปลานิลนะจ้า ตามด้วยใบมะกรูด ต้นหอมซอย มีผักขะแยง พริกสดจ้า ในถ้วยนี้นะจ้า ตามด้วยพริกแห้งสิบห้าเม็ดจ้า กระเทียมหนึ่งหัวจ้า ตะไคร้สองหัวนะจ้า แล้วก็ดอกแคป่าจ้า มาเฮ็ดกันเลยค่ะ เอาเนื้อปลาเทลงเลยค่ะ เนื้อปลาครึ่งกิโลนะจ๊ะ ก็ตามด้วยพริก ตะไคร้ กระเทียม ตำไว้นะจ๊ะ ก็ตามด้วยต้นหอม ผักขะแยง พริกสด ใบมะกรูดนะจ๊ะ เอาลงเลยค่ะ จะได้หอมๆนะจ้า มาปรุงกันเลยค่ะ ปรุงรสเลยค่ะ อันนี้ผงนัวนะจ๊ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้า แม่พลอยใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนี่ละจ้ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆค่ะ สองทัพพีนะจ๊ะ ตอนตำพริกแห้งแม่พลอยใส่เกลือไปนำแล้วหนึ่งหยิบนะจ้า ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยเลยจ้า เนื้อปลานิลของแม่พลอยครึ่งกิโลนะจ้า แม่พลอยเอาแต่เนื้อเลยจ้า ปลานิล ปลานิลสดๆเลยจ้า หั่นเอาแต่เนื้อนะจ้า บ่มีก้างเลยจ้า พอทุกอย่างเสร็จเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็มาเฮ็ดห่อหมกกันเลยค่ะ ใบตองแม่พลอยก็คือล้างทำความสะอาดแล้วเนาะจ้า บ่แม่นล้างจ้ะ เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า ตามด้วยดอกแคนะจ้ะ เอารองก้นนะจ้ะ ดอกแคป่าแม่พลอย อั่น แช่แข็งไว้เนาะจ้ะ แล้วก็มาบีบบีบน้ำออกเนาะจ้ะ ละลายน้ำแข็งบีบน้ำออกเนาะจ้ะ ก็ตามด้วยเนื้อปลาเนาะจ้ะที่เราคลุกกับไอ้พวกพริกตะไคร้อิหยังเมื่อกี้นี้เนาะจ้ะ ตามด้วยลูกโดดเด้อจ้ะ พริกสดเนาะจ้ะ เวลาสุกแล้วก็กินกับได้เลยค่ะ บางคนมักเผ็ดเนาะจ้ะ เฮ็ดแบบนี้ต้องเผ็ดเผ็ดจักหน่อยเนาะจ้ะ จะได้บ่คาวเนาะจ้ะ อันนี้คือใบตองเราสั้นโพดเนาะจ้ะ แม่พลอยก็เลยต้องฉีกอั่นใบตองมาเฮ็ดแบบนี้นะจ้ะ ใช้ไม้จิ้มฟันกัดเลยจ้ะ ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกห่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วจ้า ห่อหมกของแม่พลอยทั้งหมดเลยแปดห่อแล้วจ้ะ อันนี้แม่พลอยก็ตั้งหม้อน้ำเดือดแล้วจ้ะ แล้วก็มานึ่งกันเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ นึ่งไว้ยี่สิบนาทีจ้า พอยี่สิบนาทีผ่านไปจ้า ห่อหมกของแม่พลอยก็สุกแล้วจ้า หอมหอมจ้า มาเบิ่งผลงานกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ห่อหมกปลานิลใส่ดอกแคแซ่บแซ่บจ้า